สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เอิมเอิมเอิมสวนนงนุช EP สี่นะครับผม วันตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สกายวอล์กนะครับ เราก็มาที่หุบเขาไดโนเสาร์นะครับผม โอเค นี่ครับก็มีไดโนเสาร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มีเครื่องเล่นอะไรต่างๆนะครับผม แต่เขายังไม่เปิดได้ใช้งาน ก็มีบรรยากาศที่สดชื่นนะครับผม สดชื่นมาก โอเค ก็จะเห็นไดโนเสาร์ต่างๆนะครับผม เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นทางสกายวอล์กนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดิน ทั่วทุกที่เลยนะครับผมสกายวอล์กก็เป็นตัวอะไรพวกนี้นะครับผม ยี่ยี่ยี่นะครับผม ก็ขอถ่ายหน่อย โอเค ก็เป็นตัวอะไรต่างๆนะครับผม ที่อ่าอะไรก็ไม่รู้น่าน่ากลัวอยู่นิดนึงอยากใส่ความน่ากลัวอุ้ยโอเคนะครับก็ผมจะพยายามถ่ายโซนไดโนเสาร์นะ ผมจะค่อยๆเดิน คือที่นี่มีไดโนเสาร์เยอะจริง ๆ นะครับผม โอเค เยอะมากนะครับ ทางนี้ที่เราเดินไปแล้วนะครับ จาก EP สามนะ เราเดินไปหมดแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางนี้นะครับผม เรายังไม่ได้เดินนะ เราก็จะเดินสกายวอล์กไป ก็ดูป้ายได้เลยนะครับผม ดูจากป้ายทุกคนก็อ่านได้เลยนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างปะไปดูกันต่อนะครับผม อ่าก็จะเป็นดอกทานตะวันที่เขาปั้นขึ้นมาเองนะ แล้วก็เป็นโซนไดโนเสาร์อุ้ยหลายตัวเยอะเลยนะครับผม ต่างๆอะไรหลายอย่างเลย โอเคกำลังขึ้นนะครับขึ้นบันได นี่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวก็ถ่ายปึ๊บ โอเค นี่นะครับผม โอเค เป็นหลาย หลายตัวเลยนะครับผม นี่เป็นไดโนเสาร์อะไรต่างๆนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์แบบโคตรเยอะนะครับผม เยอะโคตรๆทางนี้เรายังไม่ได้มานะครับ ก็ชมกันได้เลยนะครับ เราก็กำลังจะเดินสกายวอล์กอยู่นะ พากันเดินเดินไปนะ นี่ แก๊ปไปอีกรูปหนึ่งโอเค ข้างล่างนี้เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้ว ขึ้นกันต่อนะครับผม โอเค ทางนี้เราก็ทำโอเค นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็มีถังขยะนะครับ สามารถทิ้งได้ โอเคนะทิ้งขยะไป ไปกันต่อนะครับผม ชอช้างช้างชิง ชิงชงช้างชิง ผมมีหลายตัวนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นป้ายป้ายอีกอันนึงนะทุกคน เดี๋ยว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 เราดูนะครับผม นี่ครับเป็น ป้ายอันนี้นะครับผม ป้ายอย่างนี้เลยก็ตามทางได้เลยเราจะตรงไปกันต่อนะครับเราจะไปหุบเขาไดโนเสาร์นะ นู้นก็ตรงนู้นก็มีนะครับผม นู่นนะครับผม แต่เราตรงไปดีกว่านะ นะครับ นี่โอ้โหมีเพลงนะครับผม อุ้ย โหตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม เป็น นี่ นะครับผมเป็นตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวระดับแบบความจริงก็ได้นะทุกคน ความจริงคือ ตัวโคตรใหญ่ แต่ว่ายังไม่สุดนะครับทางนู้น ยังมีอีกเยอะแยะนะครับผม โอเค ก็ ก็มีไดโนเสาร์หลายตัวเลย นี่นะครับผม
อ๋ออ่าถ่ายเลย
นี่ครับผม
เออเออเออ
มีหลายตัวเลยนะครับผม มีไดโนเสาร์ด้านบน เรากำลังจะขึ้น เรากำลังจะขึ้นมานะครับผม มีแผนที่อีกอันนึงนะครับตรงนู้น โอเค เดินขึ้นกันมาต่อเลยนะครับผม อากาศแจ่มสดชื่นนะครับผม อ่า ถ่ายรูปหน่อยนะ
เห็นผมไม่กลัวโทรศัพท์ตกแล้วเพราะตอนนี้มันนุ่ม มันนุ่มแล้วผมไม่กลัวตกแล้ว
นะครับผม มานี่เลยโอ้โห สวยดี โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม
มันจะมีทางแยกไปอีกค่ะ
ลงไหมพ่อ นี่มีอันนี้อีกอันนึงนะครับผม ก็มีอันนี้ โอเค เออใช่ โอ้ ที่นี่คือจูราสสิกเวิลด์เลยนะครับโอ้ ว้าวใหญ่มากนะผมโอ้โห นี่ต้องถ่ายซะแล้ว นี่ฮะโอเคไปดูกันต่อเลย โอ้ ตัวไหนร้องอะพ่อ ตัวนี้เหรอ นี่
ไทรเซราทอปส์
มี ไทเรน ซอรัสเทสนะครับเหมือนทีเล็กเลยเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะทุกคน หามุมในการถ่ายแป๊บนึงนะทุกคน
ไทรเซราทอปส์
นี่
วางน้ำไหมถือดีๆสิ เดี๋ยวมันตก
ได้ได้
พี่กลัวมันตก
ได้อยู่ฉันถ่ายมาบ่อยแล้ว นี่โอเค ไปดูกันต่อเลยเสียวดิดิเด้อ เดี๋ยวทุกคน
หนูไม่ได้กลัวความสูงหนูกลัว
หลายตัว หลายตัวนะฮะนี่ หลายตัวเลย มาแล้วมีความสุขนะครับ
เฮ้ย
เที่ยวได้ทุกวันทุกคืน
ไดโนเสาร์
นี่ครับผม
ข้างหลังนี่สวยไหมพ่อว่า
นี่
ยังเหรอ
นี่นะครับผม
ไดโนเสาร์เนี่ย
ถ่ายไปเลยนะ
ทางเดินนั่นแม่ไดโนเสาร์อยู่สองข้างทาง
นี่ตรงนี้
แล้วก็มี
แปลกตาดี แล้วไม่ตัวอะไรนกเงือกยักษ์เหรอ
มีนกอยู่นะทุกคน อุ้ยมีหลายตัวจริงๆนะครับใครมานี่ห้ามพลาดเลยนะครับผม โอ้โหคือ สุดๆเลยทุกคน มาแล้วคือ สุดยอดนะไดโนเสาร์คือไปนะครับแต่เราก็ไปมาแล้วนะ
คอยาวอยู่นู่น
คือสุดยอดนะฮะ สุดยอดของสุดๆอะ มาวันนี้คือไม่เบื่อแน่นอนทุกคน เฮ้ยตัวนั้นตัวสูงดี นั่นนะนั่นนะทุกคน อ่าโอเค ไปดูกันต่อเลย โอเค เราก็เดินสกายวอล์กมาสักเจ็ดนาทีกว่าๆได้แล้วนะ โอเคไป ดูกันต่อนะผม ไป ทางก็อย่างนี้นะครับ พ่อและป้าไปไหน
ความสะอาด
แล้วป้าไม่ล่ะ
เข้ามาอยู่นู่น กำลังเดินมานู่น
โอ้นี่ไงครับอุ้ยทำไมผมไม่มาถ่ายตรงนี้เนี่ย อืมนี่ คือสกายวอล์คคือมีหลายทางมากๆนะทุกคน
ตัวนั้น
ทีนี้ หอม
หอมเรียว
ตอนนี้พ่อ
เนี่ยยังไม่
พ่อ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 จำโซนไดโนเสาร์ตรงนู้นได้ไหม
ไม่ได้กินอะไร ได้
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่ตรงนู้นถ่ายนี่ตรงนั้นนะแม่ถ่ายตรงนั้นนะแม่มันจะเห็นทางเดินยาวเลยแม่
นี่ไง แล้วต้องเดินอ่ะ
พ่อเราจะไปทางนั้นไหม
ไปสิ
อยากอยากไปตรงที่มันมีไดโนเสาร์คอยาวแบบ
ไปสิไป อยากไปไปเลย
ทุกตัวเลยอะแบบมีโคตรเยอะ
ขอเพิ่มแสงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแสงอาทิตย์มันจะกบกบแสงโทรศัพท์นะ
ไม่ได้โม้นะผม ไม่ได้โม้เยอะอย่าโม้เยอะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบสปอยให้ทุกคนรู้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ไปดูกันต่อเลย เหมือนเราจะกลับมาที่เดิมนะฮะ คาเฟ่แมวให้อาหารเนื้อทราย
สวนปาล์มเอ้ยสวนปาล์ม
เฮ้ยอันนี้
ตรงนั้นแหละแม่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะถ่ายรูป
ตรงนี้แหละทุกคน ที่ผมบอกนะ นี่ พ่อนึงอยากมาทางเนี้ยเนี่ย
กลางกลางบันไดนั่นแหละถ่ายรูปอ่ะ
สุดยอดมากเลยทุกคน
นี่ไง
นี่แหละที่ผมอยากมาทุกคน
ตรงนี้เลย
บอกเลยทุกคน อันนี้คือหน้าปก คลิปทุกคลิปนะครับผม อันนี้คือหน้าปกคลิปของทุกคลิปนะครับผมบอกไว้แค่นี้ หน้าปกคลิปของทุกคลิปมาจากตอนนี้นะครับผมตอนนี้เลย นี่ครับผม อันนี้คือหน้าปกนะเฮ้ยผมขอถ่ายก่อน นี่ครับอันนี้คือหน้าปก เดี๋ยวนะครับผมนี่ นี่คือหน้าปกนะทุกคนหน้าปกเลยหน้าปกหน้าปก โอเค บอกเลยทุกคนมาที่นี่คือสุดๆจริงๆอ่ะดูดิ คนเห็นตัวหนังสือตรงนั้นไหมขยายให้ดู สวน สวยที่สุดนะครับในโลกเลยนะ ที่นี่คือสุดๆอ่ะ เมืองที่มีไดโนเสาร์เยอะที่สุดในโลกเลยนะครับผมบอกให้แค่นี้ อันนี้ขอถ่ายหน่อยแล้วกัน ถ่ายเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ได้นะ นี่ หน้าปกคลิปมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้เลยตรงแบบตรงนี้เลยนะครับผม อ่านี่ตรงนี้นะ บอกไว้แค่นี้นะ แล้วก็ไปตรงถ่ายตรงนี้อีกนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยว อี พี ห้า อาจจะเป็น อี พี ที่ห้า หก เจ็ด แปดอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายก็ได้นะครับในนี้โอเค คลิปในนี้ก็มีเท่านี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมนี่คือ อี พี สี่ นะครับผมขอบคุณครับ